สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้มาพูดถึงเขาเรียกว่าการ ย่นเพลงก็ว่าได้นะครับหรือว่าเล่นเพลงให้ได้แบบที่ง่ายที่สุดนะครับเท่าที่ เราที่เป็นนักกีตาร์มือใหม่จะสามารถเล่นกันได้ง่ายๆนะครับ ผม วิดีโอนี้จะพูดถึงเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร นะครับเพลงของพี่เขียนไขและวานิชนี่นะครับเพลงนี้ก็ดังเป็นที่นิยมนะครับ ถ้าตามต้นฉบับแล้วเนี่ยเขาจะเล่นเป็นคีย์ A ลองฟังนิดหนึ่ง นี่ A นะครับอันนี้ผมเปิดมาจากไลฟ์
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
แต่เขารัดคาโป้นะครับเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะ อาจจะดูสูงขึ้นนิดหนึ่งแต่สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ย ผมจะย่นคอร์ดทั้งหมดเลย วิธีการที่จะเล่นเพลงนี้ได้ง่ายๆก็คือผมจะใช้2คอร์ดคือคอร์ด A minor นะครับ กับ G ใครที่ร้องได้แล้วก็ ร้องไปตามปกติใครร้องไม่ได้ก็เปิดเนื้อ นะครับทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าเป็นเพลงที่เราชอบมันจะมีเขาเรียกมีทำนองอยู่ใน หัวสมองให้เราอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับวิธีการเล่นถ้าเป็นแบบง่ายที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้นะอาจจะเป็น A minor กับ G สลับกัน มือขวาเราก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฝึก2คอร์ด เนี่ย2คอร์ด A minor กับ G ใครที่ G ไม่ได้ก็ เว้นสายล่างก็ได้นะ เว้นตัวนี้เราไม่ดีดก็ได้แต่ผมไม่ได้ว่าเราจะต้องเว้นไปตลอด ชีวิตหรือว่าตลอดชีพนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราหัดแรกๆบางทีเราก็อยากจะเล่นให้มันเป็นเพลงไง ก็ไปรอให้มันครบตามคอร์ดบางทีเราก็ลำบากนะครับ ก็เล่น A minor กับ G ช้าๆคือคอร์ดมันจะเดินเท่ากันอย่างนี้ไปตลอดทั้งเพลงเลย เราก็อย่าไปอ้างอิงต้นฉบับมากเพราะมันจะไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ นี่ครับมือขวาผมก็ดีด4ครั้งใช้นิ้วโป้งดีดอะง่าย ถ้าเราเปิดเนื้อเพลงของเขาตามไปหรือว่ามีเนื้อในหัวใจอยู่แล้วนะครับเราลองเล่นดู สมมติลองท่อนแรกครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป
เนี่ยคอร์ดไปเรื่อยๆครับ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกล แสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง
นะครับคอร์ดมันอาจจะไม่ลง 100% นะ นี่ครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป ถึง
นี่ครับ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพื่อรำพึงรำพันถึงแม่ นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพระสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง
เล่นวันละ3ท่อน นะครับท่อนแรกวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป นะฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภาแต่เราต้องทำใจว่าคอร์ดมันจะไม่ลง 100% เป๊ะเพลงนี้ถ้าเล่นแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เราเอาคอร์ดเนี่ย มาฝึกซะมากกว่านะครับให้เราเล่นคอร์ดซึ่งระหว่างแทนที่เราจะฝึกคอร์ดแบบ ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นสลับกันไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราก็มาหัดดีดและร้องเพื่อหนึ่งคือฝึกเรื่องของประสาทสัมผัสเรื่องของมือขวาเนี่ยเวลาเราดีดพยายามดีดให้เท่ากันไปเรื่อยๆ บางคนร้องแล้วมันจะขัดปากขัดมือ มันจะสวนทางกันบ้างอะไรบ้างมันก็พยายามดีดลงไปเนี่ยครับทำให้มันขนานไป มันก็ดีกว่าเรา ฝึกโดยไม่มีอะไรเลยแล้วเริ่มต้นเล่นอย่างนี้มันก็ได้เล่นเป็นเพลงแล้วส่วนตัวเราก็ happy นะเราก็เล่นวันละรอบอย่างเงี้ยก็ได้ครับฝึกเล่นฝึกร้องอ่ะไอตัวคอร์ด A minor 1ห้องกับ G 1ห้องมันก็ฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็เล่นตัวนิฟได้ไปเรื่อยๆส่วน เรื่องของมือขวาเราก็ฝึกดีดลงไปเรื่อยๆฝึกทั้งมือซ้ายมือขวาที่สัมพันธ์กัน แล้วเราก็ฝึกร้องไปด้วยเพื่อมันจะได้ไม่ขัดจังหวะเวลาเราเล่นไปเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าเราได้เริ่มต้นกับสิ่งที่มันง่ายๆเนี่ยแล้วทำให้มันดีมันก็จะต่อไปได้เรื่อยๆเราเล่นเพลงเนี่ย เล่นให้มันเป็นเพลงมันตอบสนองนี่ตัวเองอย่างน้อยเราก็จะมีช้อยมีโจทย์ให้เราฝึก นะครับอย่างน้อยไม่ต้องท้อใจอ่ะบางคนฝึกมา 3-4 วัน เล่น2คอร์ดนี้คล่องแล้วก็เริ่มเพลงนี้ได้เลย นะครับก็แต่ว่าเนี่ยอย่างผมสอนเนี่ยมันยังไงก็ไม่เหมือนต้นฉบับ นะครับอันนี้กรณีของผู้ชายถ้าในส่วนของผู้หญิงเนี่ย เราซื้อคาโปมารัดเพลงนี้ต้นฉบับเขาเสียงสูง ก็รัดคาโปซื้อผมก็ซื้อคาโปมา รัดถ้าตามจะเล่นตามคีย์เข้าคีย์นี้
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ก็เล่นเหมือนเดิมรัดคาโป2นะครับจากคีย์ G นะครับที่เราย่นไปมันก็กลายเป็นคีย์ A ถ้าน้องผู้หญิงคนที่เล่นผู้หญิงเนี่ยปกติเสียงผู้หญิงจะไม่ตรงกับเสียงคีย์ผู้ชายแต่กรณีเขาเสียงสูงอาจจะพอดีเป๊ะนะผู้หญิงอาจจะเล่นคาโป้2คีย์ G เนี่ยอาจจะร้องสบายก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันต่ำไปก็แค่ขยับคาโป้เข้ามาเป็นลักษณะนี้ครับ โอ้ ลืมลบยี่ห้อเผื่อได้ค่าโฆษณา <laughs> นะครับมันก็ขยับเข้ามาอย่างเงี้ย เล่นแบบนี้มันจะฝึกอะไรได้บ้างอีกเยอะเลย นะครับก็เราก็จะเล่นแบบง่ายๆได้ พอเล่นแก้มน้องนางอย่างเงี้ย มันเป็นเพลงเริ่มต้นใช่ไหมเราก็มาฝึกเกา เดี๋ยวผมจะย้ายมือ อึ๊บ โทษทีครับ เนี่ยก็มาฝึกเกามือขวา เนี่ยแบบที่ฝึกหัดที่เราเคยฝึกไป นะครับเรื่องของการเกามือขวาก็มาดูกัน นี่ครับ ก็ เนี่ยเบส3 2 1เหมือนเดิมเลย คนที่ฝึกเกาก็นี่ไง ฝึกเกากับแก้มน้องนางแบบนี้ก็ได้แล้วก็หัดร้องไม่ให้มันขัดกับนิ้วที่มันเคลื่อนที่ไป
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกล แสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง
เนี่ยครับบางทีเพลงเพลงเดียวมันฝึกอะไรได้หลายอย่างเราเล่นกีตาร์เล่นนี่เหมือนเล่นเกมอ่ะ เราฝึกไปเรื่อยๆฝึกเล่นเกม เหมือนมันเหมือนเกมกีตาร์ เมื่อก่อนคนมันไม่มีเกมเล่นมันก็เล่นกีตาร์นี่แหละนะครับเราก็เล่นกีตาร์เหมือนเล่นเกมคิดอะไรได้ประยุกต์อะไรได้ลองดู นะครับหรือแม้แต่คอร์ดที่เราหัดเนี่ย เราพยายามประยุกต์อ้าวสำหรับกรณีใครไม่ชำนาญ A minor กับ G ก็ใช้ C กับ G
วอน
นี่ครับหลงคีย์หน่อยผม
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
นะครับ ที่มันเป็นตัว A นะแต่มันจะไม่ตรง 100% แต่ว่า ลักษณะของการเล่นแบบนี้มันก็จะเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เริ่มต้น เล่นได้ดีนะครับก็หลายๆท่านอาจจะคิดว่าลองฝึกไปแล้วเนี่ยฝึกให้ เหมือนให้มันถูกต้องกับต้นฉบับไปเลยจะดีกว่าไหม นะครับแต่บางทีเรื่องของ บางทีมันมีสเปซของเวลาที่ กว่าเราจะเล่นได้ ครบตามคอร์ดหรือว่าครบตามจังหวะหรือแม้แต่การเกาที่มันถูกต้อง 100% เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานไงลักษณะการเล่นแบบนี้มันจะเป็นกำลังใจมากกว่า เล่นแค่รอบเดียวไม่ต้องมีท่อนโซโล่อะไรก็ได้เล่นแค่ตอบสนอง need ของเราในช่วงเวลานั้น3วัน4วัน5วันให้เรามีความแจ่มใสที่จะเล่นกีตาร์ต่อไป ในลักษณะนั้นนะครับลองฝึกดูนะครับแบบนี้ จะ ค่อนข้างแบบง่ายผมก็พยายามย่นหาวิธีง่ายๆมา ให้ลองดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กันนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ